เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมเกกากแล้วนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม PB อีกแล้วนะครับ ก็ มีน้องมาบอกว่าให้เล่นปืนสไนเชแท็ก น่าเป็นน้องอันนี้หรือมั้งที่น้องเขาเปิดไว้นะ M200 อ่ะอันนี้มันไม่ใช่ตัวละครเท้าอันนี้หรอวะอ๋อบอกชั่วโมงอ๋อ หน้ากากไม่ได้ใช้นะครับเราก็ไม่เปิดนะมีเทมเลยสับใบอย่างเดียวนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ น้องเขามีชื่อว่าพีรพัฒน์ ทวีราชนะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคันจมูก โอเคฉายาที่ใส่เลยความแม่นยำรอบแรกเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ใช้ macro 100,000,000% เลดล็อกแม่งเล่นสไนเลดล็อก สุดยอดมาก อยากลองเล่นพอดี น้องเขาไม่บอกชื่อ YouTube มานะฮะผมก็ช่างมันเถอะครับ นะเรามาเล่นกันเลยครับ เอาเหี้ย โอเค น้องพี่ขอออกนะ ขอโทษด้วยนะครับน้อง ถ้าทำให้น้องเสียเงินต้อง100หรือ200สักอย่าง นะ โอเคถึงว่าแม่งสไนด่านนี้ชิบหาย เซนมันชั่นเหรอแมว คือวิธีเช็ค macro ก็คือพี่ไม่นี่3 3 1 1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะกดเลขให้ดูเลย3 3 3 3 3เห็นไหมมันไม่ใช่ macro 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาสักอย่าง Q Q อะไรก็ไม่รู้กด Q ตัวเดียวนะ เห็นไหมมันไม่ได้ใช้ macro ยิงคลิกเมาส์คือคลิกซ้ายคลิกขวา อ่ะคลิกขวานี่คลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยนะ กดแม่งทุกปุ่มฮะไม่ได้ใช้ macro ครับผม สับมือตลอดครับ no macro แน่นอน 100% ครับน้องไม่ต้องห่วงว่าน้องจะโดนแบนนะเพราะพี่ไม่ใช้ macro ครับ นะหลายคนถามผมไม่เชื่อว่าพี่ไม่ใช้ทำไมถึงพี่ถึงไม่ใช้ macro ครับ คือน้องครับพี่จะบอกครับที่พี่ไม่ใช้ macro เพราะว่า <coughs> ใช้ไม่เป็น นั่นแหละครับคือเหตุผลของเหตุผลทุกอย่างนะครับก็เลยไม่ใช้เลยนะฮะก็เลยชินแบบ สับมากกว่านะครับเลยไม่ใช้ macro นะ เนาะก็น่าจะรู้กันแล้วนะ โอเค นี่ฮะ3ปุ๊บ1ก็สับปกตินะฮะไม่ได้ macro อะไรหรอก ต่อเลยต่อ พี่ชอบเล่นปืนไหนไหม ชอบเล่นปืนที่มันว่าฆ่าได้นะ ระยะประชิดมาก เชี่ย ซาตกใจชิบหาย ปืนมันเป็น 200G น่าจะเป็นโกหรือมั้ง นี่นะแต่หมอแม่งช้ากว่าปกตินิดหน่อย 24กำลังดี เหมือนเราจะมาโชว์กากให้เขานะ คนเรามันต้องมีการฝึกฝนและพัฒนากันต่อไปนะผม ทำไงอุ๊ย ตรงวะลง จะโดนอะไรวะอ๋อ เมื่อกี้มันเห็นมีคนอยู่นะครับไม่น่าจะมีสับไว้เนาะ ก็ไม่เป็นไรฮะเราไม่ใส่ก็ได้ครับ คือจริงๆก็เป็นคนที่กลัวคนต่าง นั้น เฉยชิบหายละ 2-0 ละ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โทษทีอะเล่นโทรศัพท์ โอเคตอนนี้เลิกเล่นแล้ว ปืนนี่กากครับทำไมครับอ๋อพี่ยิงไม่โดนเฮ้ยแบบนี้ใช่เหรอว่ามันไม่น่าเกี่ยวที่ปืนน่าเกี่ยวที่ฝีมือ พูดเล่นนะฮะ กดผิดโทษ ใครเล่นบาเลตนะทีมเราเนาะ ซูมไม่เป็นเหรอ
Headshot.
เนี่ยควิกซูมไม่เป็น นี่ครับควิกซูมไม่เป็น
Triple kill.
Tactical Tactilite หรือ Tactile อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก Tactile โอ้ย ตัวนี้มันเอาเรื่องเหมือนกันนะ เห็นปะ
Double kill.
ง งงเป็นไก่ตาแตก ทำไมต้องไก่ตาแตกวะ ถ้าตาไก่แตกมันก็งงเป็นตาไก่แตกมันไม่รู้อ่ะ ใช่ Best love ever
Triple kill.
เป็นไงฮะสกอร์เท่าครับผม เอายิงไม่ออก
Chain killer.
บัง เดี๋ยวทำดี หัวตกใจหมดครับ ตกใจหมดเลย ไม่โดน สวย
Chain killer.
โดนได้ไงวะ
Chain killer.
ต้อง เชยอุตส่าห์ฆ่าทั้ง7ตัวแบบไม่ตายเถอะ นั่งนับอยู่ใช้สมาธินิดหน่อย I hate to see you cry but I love to see you try แปลว่า เนี่ยขอเก็บบาเลตบ้างอ๋อเหี้ยเก็บอ๋อมาแล้วเว้ย <laughs> รู้สึกงี้เองเมื่อเราต้องมาเก็บบาเลตนะ ดู เอาสไนไม้ยิงหัวแตก โอ้โห อะไรเนี่ยแต่ว่าทีมเรานำอยู่นะครับน้องขนมหวานนะ ทำไมต้อง สลายอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยเดี๋ยวมันเริ่ม หัวแตกขึ้น ทุกทีแล้วนะ ชอบแต่ฉันไม่ชอบฉันเกลียดเวลาเธอร้องไห้ เชี่ยเดี๋ยว ก็ไม่ใช่แล้ววะ หรือเปล่าวะอะไรมันจะขนาดนั้นโหดจัง ไม่ได้มาไม่ได้ด่าโปนะแต่ว่าด่าแม่งโหดชิบหายหรือว่าแหลก
Headshot. Double kill.
มา come back is real come back is real you know come back is real จ้าหัดเล่นจ้ากูรู้แล้วจ้า หัดเล่นไม่น่าโหดขนาดนี้นะ ชนะอุ้ยเชี่ยทำไมโดนนำวะ เดี๋ยวนะ ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวแม่งลง ไป โอ้โหแม่ง5ตัวไปตายเลยขนาดนั้นวะ
Triple kill.
2 2 8 7 เฮ้ยเชี่ยจะชนะอยู่แล้วโอ้เฮ้ย อู้ เส้นยาแดงผ่าแปด เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนี่ เกือบแล้วนี่ นะฮะสไนเซนแมนชั่นนะ ไม้เอา เทรนนิ่งแคมป์อีกเหรอไม่ครับด่ามันซ้ำฮะ แล้วบัดดี้ฮอลเดอร์ฮอลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเซนแมนชั่นก่อน รอทีมนี้น่าจะได้เปรียบอ๋อมัน4-4ชิบหาย หาเซิร์ฟแป๊บหนึ่งเอาเซิร์ฟเต็มมันก็ย้ายสิครับ skeleton คลิกพอยต์ด่านเป็นไงวะ ไม่อะไม่อยากเล่นกับด่านที่ไม่คุ้นนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคหาห้องแป๊บหนึ่งนะตัดคลิปมาแล้วเฟ้ย2 ดาวเราก็ไม่หวั่นเพราะเรามี1 ดาวนะครับ12-16 ครับสกอร์ ค่อนข้างที่จะได้ โอ้ยบาเลตลั่น มีเหมือนกัน โอ้แม่งระยะประชิดเลยใช่ไหม ทีละคนสิ มีปืนอะไรให้เล่นไหมวะ โอเค ทีละคนสิตัวเธอ รู้ความเก่งของบาเลตแล้วเป็นอย่างนี้นี่ไปมาจึ๊กจึ๊กอะไรวะ สวย เพิ่งรู้ว่าบาเลตเก่งขนาดนี้ตอนนี้แหละ เอา เพอร์ซิงช็อตเหรอ อ๋อใครโปรวะ มีโปรเหรอ อ๋อมันด่านเนี่ย2 ดาวโปรนะน่าจะเป็นไง เราก็รู้อยู่แล้ว เชี่ยเดี๋ยวทำสมาธิสติสตางค์รวบรวมแป๊บหนึ่ง ตังตกจริงเลย ต่อไปเนาะ เอา You got it I got to say hi มา เราจะมองแผนกันเลยอ่ะ เอ้าไม่ยิงอ่ะ เฮ้ยอ๋อมันแหลกถึงว่ายิงไม่ออก ดูดิปิงเด็ดเหลือหนึ่งขีดอะไม่เกิดด้วยอะ ทำไมเป็นงั้นนะ โอ้เหี้ยโปรว่ะ คือ เหี้ยเน็ตแหลก ขอโทษน้องๆหลายๆคนด้วยนะครับพอดีว่า เอ้า
Chain Stopper.
อ๋อ ก็ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่า แม่งงงสัตว์ มันน่าจะยิงเราไม่โดนนะเย้ย เน็ตมันแหลกอะไรตอนนี้ ดูดิแม่งใครด่ากากช่างแม่งครับให้ลองมาเล่นในสภาพนี้ดูครับแล้วคุณจะรู้ เชื่อยิงไม่ตาย คิดถึงบาเลต คิดถึงบาเลตจริงๆ <laughs> แต่มันก็ชวนคิดถึงนะบาเลต หาเวลาว่าง โอ้ยเน็ตเต็มแล้วแต่ว่าก็กากเหมือนเดิมนะเดี๋ยว เราก็ไม่อยากเก็บปืนเพราะมันไปรบกวนเขานะ แต่คอจะยิงไม่โดนหรอว่าทีมเราเนี่ยฮะ สามตายก็กูเองกูไง เต็มหัวเอามาคลุกคลิ เอามาคลุกคลิ
Double kill.
ช้าไป ไม่เออปิว โอ้ไอ้น้องเฟิร์สคิริอะไรเนี่ย ยิงอยู่จานเห็นเปล่าฮัลโหล เราต้องแพ้ สู้ต่อไปทาเคชิ สู้แล้ว
Blue team win.
สัตว์กูยอม <laughs> สวัสดี โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณน้องพีรพงษ์มากนะครับหรือชื่ออะไรสักอย่างนะ โอเคเดี๋ยวบอยน้องเขาเปลี่ยน part นะครับผม โอเคก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครส่งไอดีมาก็ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาขอตัวด้วยนะ ถูกแล้วขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับ